สวัสดีครับ กิจกรรมบ้านอรุณวันนี้ช่วงทำเนียบร้านอาหารเจทั่วประเทศครับ และตอนนี้ผมก็เดินทางมาอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์สวรรค์เลยครับ เพราะว่านครสวรรค์นี้มีร้านอาหารเจจำนวนมากเลยทีเดียวอาหารรสชาติก็อร่อย แล้วนี่ก็อีกหนึ่งที่นะครับที่เป็นร้านอาหารเจในจังหวัดนครสวรรค์ และที่ผมยืนอยู่ด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ชื่อ
สมใจครัวเจ
สมใจนะฮะ ดังนั้นร้านอาหารนี้แน่นอนครับชื่อร้านสมใจครัวเจ ร้านสมใจครัวเจนี่ตั้งอยู่ตรงไหนของนครสวรรค์ครับแม่
ถนนดาวดึงส์ซอย11
ถนนดาวดึงส์ซอย 11 ร้านนี้เปิดมานานยังครับ
ค่ะ โอ้20 กว่าปีแล้ว
20 กว่าปีโอ้
ค่ะค่ะ
งั้นแปลว่ารสชาติอาหารต้องอร่อยมากๆเลยนะฮะเปิดตอนเช้ากี่โมงครับแม่
ออกเขาแรง ค่ะค่ะ ตี 5กว่าตี 5ครึ่ง
แล้วแม่ก็คือนอนกี่โมง
โอ้3 ทุ่มเนี่ย
3 ทุ่มเปิดตั้งแต่ตี 5กว่าๆเลยนะฮะดังนั้นนะ ชาวนครสวรรค์ทั้งจังหวัดเลยนะฮะหากต้องการจะไปทำงานหรือว่าซื้อไปใส่บาตรสามารถมาที่นี่รับรองไม่ผิดหวังเพราะว่าร้านเปิดตั้งแต่ตี 5กว่าๆเลยนะฮะ
ค่ะตี 5ครึ่ง
ซื้อใส่บาตรได้ ซื้อไปทานอาหารที่ทำงานได้ นะครับ และร้านนี้อาหารเป็นจำพวกไหนบ้างครับ
มีของแห้งของสดทุกอย่างเลย
ของแห้งของสดทุกอย่างมีหมดเลยนะฮะ
มีค่ะ
เมื่อท่านทุกทั้งหลายเดินทางมาจังหวัดนครสวรรค์ลองมาเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่สมใจหน่อยนะฮะเปิดมา 20 กว่าปีแล้ว
ค่ะค่ะ
ดังนั้นประสบการณ์และรสชาติอาหารต้องถูกอกถูกใจชาวนครสวรรค์เป็นแน่นอนนะครับ แล้วถ้ามาไม่ถูกนี่เราหาใน Google ได้ใช่ไหม
มา ได้ถ้าเข้าตรงแฟรี่แลนด์ก็ตรงมาตรงข้ามเซเว่น
อ๋อตรงข้ามเซเว่นเนาะ
เซเว่นข้างในเข้าตรงวัดช่องนี่ก็ มาถึงเซเว่น
คุณแม่สมใจมีเบอร์โทรไหมฮะเบอร์โทรอะไรเอ่ย
มีค่ะ 095
095
220
220
2156
2156 โอ้จำแม่เลยนะครับ ดังนั้นมาเป็นกำลังใจให้คุณแม่สมใจหน่อยนะครับ มานครสวรรค์อย่าลืมนะฮะแวะมาที่ร้านสมใจอาหารเจ แล้ววันนี้นะครับที่ผมมีโอกาสได้มาพบกับคุณแม่สมใจได้ต้องขอขอบพระคุณสปอนเซอร์ตลอดในการเดินทางนะครับ คือผลิตภัณฑ์น้ำพริกเผาบ้านอรุณ ผลิตภัณฑ์บ้านอรุณน้ำพริกเผาสูตรเจ ความสุขคนทั่วโลก และอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ จะได้ทราบว่าประเทศไทยเราจะมีร้านอาหารเจอยู่ตรงไหนมั่ง ให้กำลังใจและให้การสนับสนุนร้านอาหารเจ ให้อยู่ยงคงกระพันตลอดไปสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณแม่มากๆนะครับขอบคุณผู้ชมมากๆครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ